ตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดรถกระบะมิซูบิชิไททันพร้อมโดยบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายจนชัยพัสกุลโทรไป 026882324 หาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทั่วประเทศพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ นี่ครับตามกันต่อเลยครับยก3มาตอนนี้สงครามข่าววงในโอ้โห นี่ครับแดงจากัวน้ำเงินธีรพงศ์โอ้โหดูครับมาถึงตรงนี้ มาวงใน ติดเชือกไปนิดหนึ่งครับ
เอาละครับยกที่3นะครับ2ยกที่ผ่านมาก็เป็นฝั่งจากัวนะครับที่มีคะแนนนำอยู่1แต้มนะครับมาดูกันนะครับยกนี้นี่ออกมาเดินเบียดเลยครับธีรพงศ์พยายามจะเบียดแต่ว่ามีแผลแตกแล้วนะครับที่คิ้วขวาโอ้จากัวนี่ชกละเอียดเลยนะครับคอยบังคอยโต้แล้วก็ออกแม่นๆด้วยดูว่าธีรพงศ์เองพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข้าแล้วครับจะช้ากว่านี่แหละครับแต่ว่าแข้งซ้ายก็เริ่มออกได้เหมือนกันครับ
โอ้โหสาดแข้งกันไฟแลบเลยครับ คู่นี้กับมาถีบโอ้ถีบส่งไปอีกเม็ดหนึ่งครับนี่ครับเกิดบาดแผลแตกแล้วนะครับบริเวณคิ้วด้านขวาครับของธีรพงศ์คู่นี้ชกกรรมการอวยพรเขียวกุ้งก็ห้ามสบายครับเพราะว่าไม่มีใครนอกกติกาเลยครับ
มีแผลแตกแล้วครับรางวัลจากแอนตาซินมาแล้วนะครับนักชกที่บาดเจ็บจากแผลแตกแอนตาซินมีรางวัลสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทด้วยกันโอ้โหนี่ครับ เสียจังหวะไปนิดหนึ่งครับธีรพงศ์นี่ครับติดเข้าไปเลยครับและวันนี้ศึกมาตุภูมิมวยไทยครับต้องขอขอบพระคุณครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับท่านสมนึกพรหมเขียวพร้อมด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาคุณไพเจนมากสุวรรณท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดสงขลาครับคุณประสงค์บริลักษ์ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขต4ท่านชนพัฒน์นาคสั่วรวมถึงท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสงขลาเขต3ครับท่านสมยศพลายด้วง รวมถึงท่านนายอำเภอสทิงพระครับ ท่านปารเมศเฮงสวัสดิ์นะครับและต้องขอบคุณครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระดังงาคุณณัฐวุฒิแสงสีคำขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหยกนี้นะครับดูว่าจากัวนี่เก็บกินชกละเอียดเลยนะครับ ดูว่าแข้งขวานะทำผลงานได้ดีแล้วก็มีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้มีหมัดคอยบวกด้วยพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ
คุณประสงค์บริลักษ์ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขต 4 นะครับคุณชนพัฒน์นาคสั่ว ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขต 3 คุณสมยศพลายด้วง ท่านนายอำเภอสทิงพระ คุณปาลเมศเฮงสวัสดิ์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระดังงาครับคุณณัฐวุฒิแสงสีคำในวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้แทนการกีฬาแห่งประเทศไทยและที่ปรึกษาผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับคุณสมพรชัยสงคราม ขอบคุณท่านดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยท่านดร.สุปราณีคุปตาสาผู้จัดการกองทุนพัฒนาการการกีฬาแห่งชาติพร้อมด้วยท่านนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับคุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับปล่อยตัวมาในยกที่ 4 นะครับก็พยายามจะเร่งเหมือนกันนะครับธีรพงศ์เดินต่อยหมัดนะครับออกแข้งแต่ว่าจากัวนั้นมานิ่งมีลูกทีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็แข้งขวานั้นออกได้เนียนตาเหลือเกินนะครับดูว่ายิ่งเดินก็จริงนะครับแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับยกนี้ก็ต้องพยายามกันต่อต้องเดินให้เร็วกว่านี้นะครับธีรพงศ์
ต้องอาศัยความใหญ่ชนเข้าไปครับเพราะว่ายืนอยู่ห่างนี่มาจากัวแข้งขวาแกออกเร็วเหลือเกินครับนักสู้จากสุราษฎร์คนนี้ครับมาจุกจิกกวนใจครับ โอ้แต่ว่าวันนี้นี่คนตอนนี้หนาตาแล้วครับในศึกมาตุภูมิมวยไทยมวยมันวันศุกร์ของเราครับนัดยิ่งใหญ่เลยนะครับที่ลานหาดทรายทะเลอ่าวไทยตำบลกระดังงาอำเภอสทิงพระสงขลาครับ ไม่ดูไม่ได้แหละครับเพราะว่าทีมงาน PETCHYINDEE ที่ขนชุดใหญ่มาจริงๆครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนเลยนะครับ แล้วก็ท่านสสกิจก็เดินทางมาแล้วนะครับคุณชนพัฒน์นาคซัวด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปรามพิธีแล้วครับ เจาะได้ไม่ได้ครับธีรพงศ์เจอจากัวโอ้อาวุธจุกจิกกวนใจเป็นมวยที่ชกยากจริงๆครับ
นี่ครับมาการชิงสุดยอดฝีมือชิงจังหวะกันครับตอนนี้ ฝ่ายแดงแหละครับจากัว ดูว่าแกจะเร็วกว่านิดๆครับเพราะฉะนั้นบีบเกมให้ธีรพงศ์ต้องเร่งเกมเดินเข้าไปมาโอ้โหซ้ายซ้ายซ้ายเริ่มทำงานแล้วธีรพงศ์
เริ่มจะออกซ้ายได้เน้นๆเหมือนกันนะครับแต่จากัวก็ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับไม่ปะทะด้วยมีลูกเคลียร์ขาหน้าลูกถีบเอาละครับพยายามจะเร่งนะครับเสียงเคลียร์ก็เริ่มมาเหมือนกันนะครับธีรพงศ์แต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับต้องเบียดเข้าไปจากัวดูนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งแล้วก็โอ้จุกจิกจริงๆครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
การรับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่นะครับ รวมถึงเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตโทรไปที่ 0863557893 ขอบคุณบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดรวมถึงงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ 0860ตอง2ตอง8ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยังไม่ท้อนะครับพยายามจะเดินเบียดเข้าไปมีหมัดสายนี่ทิ่มตรงๆจากัวเองก็ยังประมาทไม่ได้นะครับแต่ว่าอาวุธมวยจุกจิกนะครับกาดนี่ไม่ตกเลยนะครับสวมหมวกกันน็อกไว้แน่นนะครับเราออกซ้ายออกขวาไปเรื่อยไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเลยครับดูว่าจะเป็นงานหนักของธีรพงษ์แล้วนะครับมาถึงตอนนี้พยายามจะฮึดแต่ดูว่าเรี่ยวแรงก็เริ่มจะลดน้อยถอยลงไปแล้วครับ
ก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับธีรพงศ์ โอ้แต่ว่าชากัววันนี้นี่ครบเครื่องต้มยำจริงๆครับ ตีนหน้าตีนหลังมาแล้วหลังแกไม่พิงเชือกด้วยครับพยายามจะวนออกซ้ายออกขวา เชื่อว่าโปรโมเตอร์ผู้จัดของเราครับเสี่ยโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ที่ตอนนี้ ติดตามอยู่ทางหน้าจอช่อง True for You คงคิดในใจแล้วครับว่า112นี่จะเจอใครดีครับ มีโอกาสได้ชิงแชมเปี้ยนแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นของเวทีมวยราชดำเนินหรือว่าช่อง True for You ครับ สำหรับนักสู้คนนี้ครับเวลายังเหลืออีก1 นาทีครึ่งครับ ให้ธีรพงศ์นี่ได้เสี่ยงต่อยหมัดฟันศอกครับแล้ววันนี้รายการใหญ่นะครับในศึกมาตุภูมิมวยไทยมวยมันวันศุกร์ของเราก็ย้ำคู่มวยเลยนะครับจบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นมังกรเหล็กเปิ้ลนครปะทะกับ1เอราวัณครับ แล้วก็คู่เดือดนรกแตกที่ไม่ดูไม่ได้ครับเพชรเดชมวยเด็ด789นะครับเจอกับตีใหญ่ทีเด็ด99มีคำถามเกิดขึ้นในใจแฟนมวยแน่นะครับว่าใครจะน็อกใครครับ และก็คู่เอกที่ถ่ายทอดผ่านทางหน้าจอช่อง True for You ของเราครับคมปตักออัจฉริยะ ก็เจอกับธนูเพชรวอสังประภัยครับ
เอาละครับพยายามจะฮึดอยู่นะครับเบียดเข้าไป หมัดซ้ายต้องมีหมัดมีศอกแล้วนะครับต้องเดินให้เร็วกว่านี้นะครับแต่ว่าจากัวนั้นไม่ประมาทเลยนะครับโอ้โหยอดมวยเลยนะครับชกละเอียดด้วยนะครับดูจังหวะเคลียร์ขาหน้าก็มีนะครับลูกถีบทำลายจังหวะเอาไว้ ดูครับจะเป็นงานหนักแล้วนะครับต้องพยายามเร่งให้มากกว่านี้แล้วครับธีรพงศ์
แต่ว่ามวยประเภทสุดยอดฝีมือโคจรมาเจอกันแหละครับจังหวะที่เหลือตอนนี้นี่มาต้องเน้นอาวุธหนักอาวุธแรงแล้วครับหมัดศอก แต่ว่าอาจจะไม่ใช่อาวุธที่ถนัดสักเท่าไหร่ของธีรพงษ์แหละครับ เวลามันก็งวดลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับหาจังหวะอยู่แต่ว่าดูครับจากกัว หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวเรารอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการสักครู่นะครับ นี่ครับคู่แรกคู่เปิดหัวก็ถือว่าชกกันได้สนุกเลยนะครับรอดูครับการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ
สำหรับผู้ชนะคู่แรกครับในศึกมาตุภูมิมวยไทย กรรมการชูมือเลยครับ มุมแดงครับจากัวจักรยานมวยไทยเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนน ธีรพงศ์ไกรภพบ็อกซิ่งยิมไปด้วยคะแนนเอกฉันท์นะครับ รอเลยครับรออยู่แล้วรอกว่าเดิมอีกครับสำหรับจากัว น่าสนใจนะครับว่าไฟต์ต่อไปพิกัดฟลาย